นกแก้วมาคอมีถิ่นอาศัยที่อเมริกาใต้จากเวเนซุเอลาไปจนถึงบราซิล โบลิเวีย โคลัมเบีย และปารากวัย เม็กซิโก ปานามา ในอเมริกากลาง สิ่งที่น่าสนใจของนกแก้วมาคอสีน้ำเงินอกเหลือง เป็นนกแก้วขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนสีฟ้าเข้ม มีแถบสีเหลืองอมทอง บริเวณลำตัว ปากขนาดใหญ่สีดำ มีแถบสีขาวบนใบหน้า แต่ละข้างของส่วนหัวสลับกับแถบขนาดเล็กสีดำ นกแก้วมาคอมักจะพบในป่าไม้เขตร้อน ในหนองน้ำ ในพื้นที่ชายฝั่งแม่น้ำ รังของนกชนิดนี้จะอยู่ในที่สูงเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีจากผู้ล่า นกแก้วมาคอจะกินเมล็ดพืช ถั่วและผลไม้ต่างๆ โดยใช้ปากที่แข็งแรงในการแกะเปลือกถั่ว และบดเมล็ดพืชในบางครั้ง พวกมันมักจะกินดินเหนียวที่พบในชายฝั่งแม่น้ำ เพื่อช่วยในการย่อยสารพิษจากเมล็ดพืชดิบที่กินเข้าไป ในวัยเจริญพันธุ์สัตว์ชนิดนี้จะมีการเจริญเติบโตเมื่ออายุได้ สามถึงสี่ ปี ฤดูผสมพันธุ์จะเกิดขึ้นเมื่อนกชนิดนี้มีอายุได้หนึ่งปีครึ่ง และพวกมันจะผสมพันธุ์ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี และมีการสร้างรังบนต้นไม้สูง ซึ่งส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในโพรงไม้ที่มีสัตว์อื่นสร้างขึ้น ตัวเมียจะวางไข่ สองถึงสาม ฟอง และมักจะฟักไข่ภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน โดยในช่วงแรก ลูกนกจะยังมองไม่เห็นและไร้ขน แต่หลังจากสิบวันผ่านไป ลูกนกจะเริ่มมีขนงอกออกมา และภายในสามเดือน ลูกนกก็จะเริ่มมีปีกและสามารถบินได้ค่ะ